ก็มีปัญหาคือปวดคอปวดบ่าไหล่แล้วก็ปวดหัวแล้วอีกอาการหนึ่งก็คือนอนไม่ค่อยหลับอะค่ะ
อืม
ปวดหลังอะค่ะปวดตั้งแต่แบบคอตรงนี้ค่ะตรงต้นคอเนี่ยค่ะมันปวดร้าวลงไปนะคะตรงบ่าแล้วก็ไหล่นะคะตรงสะบักเนี่ย
ค่ะ ค่ะ อืม
มันเหมือนกับว่าสะบักมันจมอะค่ะ
ปวดมากเลยนะคะล้าวลงไปที่สะบักนะคะปวดหนักๆก็ขึ้นไปที่ขมับนะคะปวดหัวมึนไปหมดเลยนะคะ
หัวหนักมาก ปวดคอปวดบ่า
อืม ค่ะ
แล้วมันปวดมาตรงเอวเอวไม่พอนะคะ
อืม
ก็ล้าวลงมาตรงสะโพกอีกค่ะ
อืม
ค่ะครูพี่อุ้ยนะคะก็อดีตรับราชการหลังจากที่เกษียณอายุราชการแล้วครูพี่อุ้ยก็มาทำออนไลน์เต็มเวลานะคะเพราะว่าเราชอบในเรื่องของการค้าขายแต่มันก็มีปัญหาคือพอเราทำออนไลน์ใช่ไหมคะเราก็ต้องมองโทรศัพท์ทั้งวันเลยต้องตอบแชทต้องคุยกับลูกค้าค่ะก็มีปัญหาคือปวดคอปวดบ่าไหล่แล้วก็ปวดหัวแล้วอีกอาการหนึ่งก็คือนอนไม่ค่อยหลับอะค่ะ
ค่ะ อืม อืม ค่ะ แล้วพอมีอาการแบบเนี้ย คุณอุ้ยทำอย่างไรคะกับอาการที่เกิดขึ้น
ก็คือพยายามส่วนมากก็คือไปให้นวดอะค่ะ
อืมค่ะ
นวดแผนโบราณอะไรพวกนี้คือมันก็ดีเป็นพักๆอะค่ะแต่ว่ามันไม่หายขาดเพราะเรารู้ว่าโรคพวกนี้มันเป็นโรคเรื้อรังอะค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ ทานตัว ดีออฟฟิศนะคะ
คือจะบอกว่าเราก็สรรหามาทุกอย่างนะคะไอ้เรื่องเนี้ยแต่เรารู้ว่าอาการพวกนี้เราจะใช้แค่การนวดอย่างเดียวมันไม่เห็นผลแน่นอนนะคะเพราะบางคนมีเพื่อนบางคนไปฝังเข็มอะไรเนี่ยมันก็ยังไม่หายค่ะก็เลยลองดูค่ะเพราะดูสารสกัดแล้วมันช่วยในเรื่องของ
อืม ค่ะ อืม อืม
เอ่อสายตาด้วยนะคะมีสารสกัดเรื่องของสายตาด้วยแล้วก็เรื่องของการปวดเมื่อยอะไรพวกนี้ค่ะต้องลองดูค่ะแต่ว่า
ค่ะ อืมค่ะ
ตอนแรกก็ไม่ได้เชื่อร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะแต่พอทานไปสัก สามสี่ วันรู้สึกว่าเออสายตามันดูชัดขึ้นแล้วก็อาการปวดเมื่อยมันดีขึ้นนะคะคือไปฟังคุณเภสัชกรพูดด้วยค่ะเรื่องสรรพคุณของสารอาหารพวกนี้ของตัวดีออฟฟิศนะคะ
ค่ะ อืม อืมค่ะ
เลยทำให้เรามั่นใจมากขึ้นเพราะว่าเราอ่ะจะทานอะไรก็ต้องขอข้อมูลนิดนึงอะค่ะ
อ๋อ
ไปทำกายภาพบำบัดก็ทำมาแล้วนะคะเพราะเคยแบบปวดถึงขนาดแบบลุกไม่ขึ้นก็มี
อืม อืมค่ะ
ค่ะแล้วก็ไปฝังเข็ม
ฝังเข็มด้วยอืม
ก็ทำมาแล้วก็ไม่ดีขึ้นค่ะ
ได้ข่าวว่าฉีดด้วย ฉีดยาด้วยอ๋อ
ใช่ใช่ถึงขนาดก็ปวดมากจนต้องให้คุณหมอฉีดยาให้แล้วก็ค่ะ
ค่ะ ค่ะอืม
ค่ะวันนั้นพี่ไปงานเปิดตัวผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะ
ค่ะ
แล้วก็เลยซื้อมารับประทานค่ะเพราะหลังจากที่ได้ฟังจากที่คุณหมอเภสัชบอกค่ะเกี่ยวกับสรรพคุณของตัวยาค่ะ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
เอกก็เออมั่นใจก็เลยลองรับประทานค่ะพอทานไปแล้วอะค่ะมันเห็นได้ชัดตรงที่อาการปวดที่เราเคยเป็นนะคะที่มันเจ็บสะบักมากๆเนี่ยค่ะมันคลายแล้วก็มันดีขึ้นนะคะอาการปวดเนี่ยหายไป
อืม ค่ะ อ๋อ ค่ะ
ค่ะก็เลยแบบเออมั่นใจมากเลยว่าดีออฟฟิศเนี่ยดีมากเลยค่ะ
อืม ค่ะ ตัวนี้นะคะพี่เอกบอกว่าได้ฟังจากเภสัชกรด้วย แล้วก็มั่นใจเพราะว่ามีอย.ด้วยค่ะดังนั้นอาการตอนนี้พี่เอกก็เลยดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยนะคะ
ใช่ ใช่ค่ะ อืมค่ะ
ตัวเองอะค่ะมีปัญหาเรื่องปวดคอบ่าไหล่เนี่ยเป็นมาประจำเลยนะคะเป็นตั้งแต่สมัยทำงานนะคะตอนนี้ออกจาก บริษัทที่ทำงานแล้วนะคะเออนะคะแต่มาอาการก็ยังเป็นอยู่นะคะเพราะเราอ่ะต้องใช้นะคะทั้งคอมพิวเตอร์โทรศัพท์มือถือนะคะบางทีนะคะหนึ่งชั่วโมงก็แล้วสองชั่วโมงก็แล้วสามชั่วโมงก็แล้วนะคะก็ยังไม่ได้หยุดพักใช่ไหมคะมันก็จะมีอาการปวดมากเลยนะคะล้าวลงไปที่สะบักนะคะปวดหนักๆก็ขึ้นไปที่ขมับนะคะปวดหัวมึนไปหมดเลยนะคะทีนี้ค่ะก็มางานเปิดตัวสินค้าตัวนี้นะคะ The Office X นะคะสรรพคุณคือตรงใจเลยที่เราอาการเราเป็นอยู่นะคะปวดคอบ่าไหล่เนี่ยช่วยได้นะคะเอาผลิตภัณฑ์ตัวนี้กลับบ้านไปในวันนั้นแล้วไปเปิดกล่องนะคะรับประทานเลยก่อนนอนสองเม็ดนะจัดไปสองเม็ดก่อนนอนตื่นเช้ามาอาการต่างๆหายไปหมดเลยอาการปวดก็หายปวดหัวก็หายแล้วก็อาการนอนไม่หลับก็หลับได้สนิทแล้วก็หลับ ยาวเลยจนสว่างเลยนะคะนี่เลยเป็นสรรพคุณของ The Office X ประทับใจมากเลยค่ะ
ค่ะก็อย่างที่บอกค่ะทุกๆวันนะคะก็จะนั่งอยู่หน้าจอคอมบ้างแล้วก็อยู่กับมือถือบ้างค่ะบางวันก็จะมีไลฟ์สดบ้างเนี่ยค่ะหลายชั่วโมงเลยแล้วก็ทำแบบนี้ค่ะทุกๆวันมันก็สะสมมาสะสมมา
อืม ค่ะ ค่ะ
แล้วมีวันหนึ่งค่ะเราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมอยู่ๆก็แบบปวดหัวหนักมากปวดคอ
อืม ค่ะ
ปวดบ่าแล้วมันปวดมาตรงเอวเอวไม่พอนะคะก็ล้าวลงมาตรงสะโพกอีกค่ะ
อืม อืมค่ะ
แล้วก็จะทรมานมากเลยนะคะเวลาเรานอนนะคะมีเพื่อนแนะนำค่ะให้รู้จักตัวนี้เลย The Office X ค่ะ
ค่ะ
แล้วพอเราได้ดูสรรพคุณแล้วก็ได้ดูเกี่ยวกับเนื้อหาของการทาน The Office แล้วมันช่วยเกี่ยวกับอะไรบ้างนะคะ
อืม
พออ่านข้อมูลแค่นั้นแหละรู้เลยว่ามันตรงกับอาการที่เราเป็นอยู่ก็เลยตัดสินใจทานเลยค่ะทานวันละหนึ่งเม็ดก่อนนอน
อื ม
เชื่อไหมคะว่าทานหนึ่งเม็ดนะคะก่อนนอนแค่คืนแรกอะตื่นเช้ามาเหมือนแบบเราฝันไปเลยนะ
อืม
อ่าเหมือนกับว่าเราไม่ได้อุปทานไปเองค่ะว่าอาการที่เราปวดตึงๆมานานอ่ะ
ค่ะ
สามสี่ เดือนน่ะมันเบาลงแบบเห็นได้ชัดอะค่ะ
อืม ตอนนี้ค่ะนาก็อยู่กับพี่เอที่จังหวัดปทุมธานีพี่เอเนี่ยมีอาการในเรื่องของออฟฟิศซินโดรมปวดคอบ่าไหล่หนักมากๆเลยนะคะเดี๋ยวเรามาฟังว่าก่อนแล้วก็หลังทานแล้วรู้สึกยังไงบ้างค่ะ
ปวดบ่าเนี่ยค่ะปวดปวดมากมาเป็นเวลาประมาณสัก สามสี่ ปีแล้วค่ะ
โอ้โหค่ะ
เป็นเป็นหายหายก็เลยชะล่าใจถึงวันหนึ่งเนี่ยคือเราปวดมากเราไม่ได้ปวดขึ้นคอหรือว่าขึ้นบ่านะคะมันลงที่มือ
อืม
ปวดตรงเนี้ย
ค่ะ
ปวดมากชนิดว่าโหไม่ไหวแล้วเราคิดว่ากระดูกเราต้องมีปัญหาแน่นอนเลยค่ะ
โอ้โหน่ากลัวมาก
ไม่ได้ละต้องไปหาหมอพอตอนบ่ายเนี่ยที่เราจะไปจริงๆเนี่ย เราขับรถไม่ได้แขนเนี่ยค่ะไม่สามารถยกขึ้นมาได้วันนั้นนะคะไปที่บริษัทนี้เลยนะคะเพราะว่าเห็นเขาจะเปิด
ค่ะ อืม อืม
The Office X เกี่ยวกับกล้ามเนื้อไปฟังจากผู้เชี่ยวชาญเขาพูดก็เลยคิดว่ามันน่าจะตอบโจทย์เราได้ดีทานทานไปพอวันที่สามเช้าสองเย็นสองเช้าสองเย็นสองวันที่สามเรารู้สึกได้เลยค่ะ
อืม ค่ะ
ว่าตัวเราเนี่ย ไอ้ยังแป๊บอยู่นะคะ แต่มันเหมือนมันเบาไปหมดเลยไอ้ที่เคยที่ที่มันบอกปวดขึ้นมาเยอะค่ะ
ค่ะ
มันเบาขึ้นไปเองเลย
เออ ค่ะ
แล้วก็แบบเหมือนว่าตัวเรามันสวิงง่าย
พี่เอ๋ไม่ได้อุปทานใช่ไหมคะ
ไม่ค่ะ เอไม่อุปทาน
อ
เพราะว่าตัวเอเองเอเป็นมานานแล้วเอจะรู้สึกได้ค่ะ
ืม อื ม ค่ะ
แล้วหลังจากนั้นมาวันที่สี่วันที่ห้าจนทานเนี่ยค่ะ หมดไปอีกสองแผง
อืม
หมดไปสองแผงนี่บอกเลยค่ะว่า ตอนนี้ค่ะ ที่เท่าที่เห็นเนี่ยค่ะ เอทำได้ทุกอย่างเลย
โอ้
แล้วเมื่อคืนนะคะ เอยังคุยกับลูกเลยว่าโหหมาม้าดีใจมากเลยหมาม้าอย่างนี้ได้ด้วย
ค่ะ ค่ะ ติดขอเสื้อในได้แล้วโอ
ถูกค่ะแล้ว
้